เคยรู้สึกไหมครับว่าบางทีชีวิตมันก็หนักซะจนแบบแทบจะลุกไม่ไหว ถ้าเคยรู้สึกแบบนั้นอยู่ไม่ได้เรื่องแปลกเลยครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงวิธีที่ใช้ได้จริง ที่จะช่วยให้เรากลับมาเจอความสงบในใจได้อีกครั้ง ถึงแม้ว่าวันนั้นทุกอย่างมันจะดูยากไปหมดก็ตาม พร้อมจะรีเซ็ตไปพร้อมกันหรือยังครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ไอเดียที่ผมว่ามันทรงพลังมาก แล้วก็อาจจะเปลี่ยนมุมมองของเราไปเลยก็ได้นะ นั่นก็คือความวิตกกังวลไม่ใช่ความล้มเหลวส่วนบุคคล คือปกติเรามักจะสู้กับมันเหมือนเป็นศัตรูใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนมุมมองล่ะ ลองทำความเข้าใจมันดู แทนที่จะไปสู้รบกับมัน เราจะเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างเข้าใจ ใช่ครับ ชีวิตมันก็เหมือนพายุเนาะมันเลี่ยงไม่ได้จริงๆ แล้วไอ้ความเครียดเนี่ยแหละ ก็คือคลื่นที่ซัดเข้ามาใส่เราไม่หยุดเลย ส่งผลกระทบทั้งร่างกายและจิตใจของเรา แต่ข่าวดีก็คือเราสามารถเรียนรู้ที่จะเป็นกัปตันเรือของตัวเอง เพื่อแล่นผ่านพายุลูกนี้ไปให้ได้ครับ ทีนี้ที่มันน่าสนใจมากๆเลยก็คือ ความเครียดมันไม่ได้มาเงียบๆนะครับ มันแสดงตัวออกมาหลายรูปแบบเลย ในร่างกายเนี่ยอาอาจจะมาเป็นอาการปวดบ่าปวดไหล่ปวดหัวตึ๊บๆเลย ส่วนในหัวเราล่ะ ก็ไอความคิดที่ว่า แล้วถ้าที่มันวนไปวนมาไม่จบไม่สิ้นนั่นแหละครับ มันทำให้เราไม่อยากคุยกับใคร ไม่อยากไปไหน ไม่กล้าทำอะไรใหม่ ๆ และทั้งหมดนี่แหละ ที่มันค่อยๆ กัดกินพลังใจของเราไปทีละนิด โอเค พอเรารู้แล้วว่ากำลังเจอกับอะไรอยู่ คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วเราจะรับมือกับพายุลูกนี้ยังไงดีล่ะ คำตอบมันอยู่ในเสาหลัก สาม ต้นนี้เลยครับ ซึ่งมันจะเป็นเหมือนกรอบความคิดที่ชัดเจนมากๆ ที่จะนำทางเราไปสู่ความสงบได้ นี่แหละครับ แผนที่นำทางสู่ความสงบในใจของเรา ง่ายๆ เลยมีแค่ สาม ขั้นตอนเท่านั้น หนึ่ง คืออยู่กับชีวิตตัวเองให้ได้ก่อน สอง ปรับเปลี่ยนวิธีคิดของเรา และ สาม วางแผนการลงมือทำเอาล่ะ เราไปดูกันทีละข้อเลยดีกว่าครับ มาที่เสาหลักต้นแรกกันเลย การอยู่กับชีวิตของตัวเอง ผมว่าอันนี้สำคัญที่สุดเลยนะ มันคือรากฐานของทุกอย่างเลยจริงๆ เพราะว่าก่อนที่เราจะไปเปลี่ยนความคิดหรือการกระทำอะไรได้เนี่ย เราต้องยอมรับความจริงตรงหน้าให้ได้ก่อน ซึ่งมันก็คือหัวใจของ mindfulness หรือการมีสตินั่นเองครับ ลองนึกภาพตามนะครับ มันเหมือนเรากำลังเรียนโต้คลื่นเลย เราหยุดคลื่นไม่ได้หรอก ถูกไหมครับ แต่สิ่งที่เราทำได้คือ เรียนรู้ที่จะทรงตัวอยู่บนบอร์ด แทนที่เราจะจมอยู่กับเรื่องเก่าๆในอดีต หรือว่ามัวแต่ไปกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เราแค่ฝึกที่จะอยู่กับตอนนี้ให้ได้ นี่ไม่ใช่การยอมแพ้นะครับ แต่เป็นการรับมือกับความจริงอย่างฉลาด ไปกันต่อเลยนะครับ ที่เสาหลักที่ สอง การปรับเปลี่ยนความคิด อันนี้จะเน้นไปที่พลังของความคิดล้วนๆเลยครับ ที่มันคอยกำหนดว่าเราจะรู้สึกยังไงกับความเครียด หัวใจของมันก็คือ เราต้องรู้ให้ทันเวลาที่ความคิดของเรามันกำลังปั่นเราอยู่ เพราะความคิดเนี่ยมันไม่ใช่ความจริงเสมอไปนะ ลองดูสิครับ ครั้งหน้าเนี่ยพอจับได้ว่าตัวเองกำลังคิดลบๆอยู่ ลองถามตัวเองง่าย ๆ เลย เฮ้ย เรื่องนี้มันจริงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยหรือเปล่า เผลอๆอาจจะเซอร์ไพรส์นะครับ ที่คำตอบส่วนใหญ่มันคือไม่ และแล้วก็มาถึงเสาหลักสุดท้าย ที่จะเปลี่ยนทุกอย่างที่เราเรียนรู้มา ให้กลายเป็นการลงมือทำจริง ๆสักที เพราะถ้าคิดอย่างเดียวแต่ไม่ทำอะไรเลย มันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงใช่ไหมล่ะครับ เสาหลักต้นนี้คือการลงมือทำครับ ปรับพฤติกรรมเพื่อลดความเครียด ไม่ว่าจะเป็นการลุกขึ้นไปเผชิญหน้ากับสิ่งที่กลัว จัดการงานที่ดองไว้ซะ และที่สำคัญมากๆเลยนะ คือการรู้จักพักเมื่อร่างกายมันต้องการ การทำสิ่งเล็กๆ น้อยๆพวกนี้แหละครับ ที่จะค่อยๆ เปิดประตูให้ชีวิตของเรากลับมามีความสุขได้อีกครั้ง โอเค ทีนี้เมื่อกี้เราพูดถึงเสาหลักที่ สอง กันไปแล้วใช่ไหมครับ เรื่องการปรับความคิด เรามาเจาะลึกลงไปอีกนิดหนึ่งดีกว่า ลองถามตัวเองดูจริง ๆ จัง ๆ เลยนะ ความคิดของเรานี่แหละ ที่กำลังทำให้เรื่องมันแย่ลงหรือเปล่า เพราะหลายครั้งเลยนะครับ เราไม่รู้ตัวว่าเรากำลังติดอยู่ในกับดักความคิดของตัวเอง ที่เขาเรียกว่า cognitive distortions หรือการบิดเบือนความจริงในหัวเรานั่นแหละครับ ในสไลด์นี้มีตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆเลยครับ อย่างแรก catastrophizing เคยเป็นไหมครับ ไปทำงานสายแค่ ห้า นาที แต่ในหัวคือคิดไปถึงไหนตอนไหนแล้ว โอ้ยโดนไล่ออกแน่ๆ หรือ Mind Reading เนี่ย ตัวดีเลย คือการคิดแทนคนอื่น ทึกทักไปเองว่าเพื่อนต้องโกรธเราแน่ๆ ทั้งที่จริง ๆ เขาอาจจะแค่เหนื่อยอยู่ก็ได้ ส่วน black or white thinking ก็คือการมองอะไรสุดโต่งไปเลย ถ้าไม่ perfect ก็คือล้มเหลว ไม่มีตรงกลาง เอาล่ะ พอจะเห็นภาพทฤษฎีกันแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้แหละถึงเวลาเปลี่ยนมันให้เป็นการลงมือทำจริง ๆ ด้วยการรีเซ็ตตัวเองในแต่ละวัน แบบง่าย ๆ เลยนะ จำไว้นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกว่าความกังวลมันเริ่มถาโถมเข้ามาแล้ว สิ่งแรกที่ต้องทำเลยคือ หยุด แล้วสังเกตความคิดในหัวของเราดู ลองดูซิว่าตอนนี้สมองเรามันกำลังแต่งเรื่องอะไรอยู่ เทคนิคมันง่ายมาก ๆ เลยครับ แค่ลองเอาเรื่องที่หัวเราแต่งขึ้น มาเทียบกับความจริงที่มันเกิดขึ้นจริง ๆ แทนที่เราจะคิดฟุ้งซ่านไปว่า โอ้ยวันนี้ต้องเป็นวันที่แย่แน่ ๆ ลองถามตัวเองว่า แล้วตอนเนี้ยวินาทีเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นจริง ๆ กันแน่ หรืออีกตัวอย่างนะ แทนที่จะด่าในใจว่าโอ้โหปาดหน้าแบบนี้นิสัยไม่ดีเลย ความจริงมันก็แค่มีรถคันหนึงเปลี่ยนเลน แค่นั้นเลย ส่วนเหตุผลว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น เราแค่เดาเองทั้งนั้น ลองนึกถึงเรื่องล่าสุดที่ทำให้หงุดหงิดดูสิครับ มีเรื่องเล่าแบบนี้โผล่ขึ้นมาในหัวบ้างหรือเปล่า และนี่คือตัวเลขที่ผมว่ามันน่าตกใจมากจริง ๆ นะครับ มีงานวิจัยบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ย้ำนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเรื่องที่เรากังวลเนี่ย มันไม่เคยเกิดขึ้นจริงเลย โอ้โห ลองคิดดูสิครับว่าเราเสียพลังงานไปกับการนั่งกังวลเรื่องที่มันจะไม่มีวันเกิดขึ้น มากขนาดไหน เพราะฉะนั้นแล้วเป้าหมายสูงสุดของเราจริง ๆ มันอาจจะไม่ใช่การกำจัดความกลัวให้หายไปจนหมดสิ้นนะครับ แต่คือการสร้างภูมิคุ้มกันทางใจที่แข็งแรง ที่ทำให้เรายังโอเคได้ ไม่ว่าสถานการณ์ข้างนอก มันจะเป็นยังไงก็ตาม และถ้าวันนี้ต้องจำอะไรได้แค่ประโยคเดียว ผมอยากให้เป็นประโยคนี้เลยครับ ความสงบสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับเรา แต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกที่จะรับมือกับมันยังไง ความสงบที่แท้จริง มันหาได้จากข้างในตัวเราเนี่ยแหละครับ ไม่ใช่จากการไปพยายามควบคุมทุกอย่างข้างนอก สุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งคำถามเล็กๆ ให้ลองกลับไปคิดดูนะครับว่า การรีเซ็ตเล็กๆ แค่อย่างเดียว ที่เราพอจะทำให้ตัวเองได้เลยในวันนี้มันคืออะไร อาจจะเป็นแค่การนั่งเงียบๆคนเดียวสัก ห้า นาที หรือลุกไปเดินเล่นเปลี่ยนบรรยากาศ หรือแค่วันนี้เราจะตัดสินใจว่าเราจะไม่เชื่อเรื่องแย่ๆที่หัวเราแต่งขึ้นมาสักเรื่องหนึ่ง จำไว้นะครับ การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่มันเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ แบบนี้เสมอละครับ